สแกนติ๊ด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 แล้วเป็นยาเมื่อก่อนก็แบบยีด้ามากเลยนะคะ คือแบบได้มาใหม่ก็คือใส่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 จนทุก
Welcome to my playground. เธอมีเธอไปด้วยกันแม้ไม่ว่าที่ใด follow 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 ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะยังมองแค่เธอนะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Family นะคะของเรานะคะวันนี้ก็อยู่กับฟิล์ม แล้วก็จะมาจัดกระเป๋าเปิดเทอมกันนะคะเพื่อนๆหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเราก็ต้องทำอะไรใหม่ๆนะคะเพราะว่าอีกไม่กี่วันเราก็จะเปิดเทอมกันแล้ว เราไปดูกันเลยนะคะ อ้อลืมไปนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะพัสดุกันด้วยนะคะ แกะพัสดุไปด้วยแล้วก็จัดกระเป๋าไปด้วยเลยนะคะเพราะว่าสิ่งที่เราสั่งมาก็น่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนนะคะไม่รู้เหมือนกัน ไปดูกันเลยนะคะ1 2 3 4 4อย่างด้วยกันนะคะ คือมันยังมาไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเราต้องรีบจัดแล้วนะคะ เพราะมันไม่ทันแล้วนะคะ ถ้าเรานานกว่านี้นะคะ อาจจะใส่กระเป๋าไม่ทันนะคะ เรามาแกะกันเลย สั่งมาเยอะมาก สั่งไม่ดูเงินเลย
Wow.
โชะ มาแล้ว ว้าว น้ำเฮิบ น้ำหอม ต่อไปนะคะ ก็เป็นอย่างนี้เลย ไม่ดีกว่า เฮ้ยลำบากจริงๆแกะยังไง แกะธรรมดาไม่ใช่ชั้นนั้น แกะให้แบบ อันนี้ไม่รู้นะ มันเป็นพวงกุญแจที่แบบว่าใส่ หมายเลขโทรศัพท์เราได้นะคะ เพราะว่าแบบเผื่อกระเป๋าเราหายแล้วมีคนเก็บได้เขาจะได้ติดต่อมาทางเบอร์ที่เราแขวนไว้ในกระเป๋านะคะ สั่งมา2สีด้วยกันเลย ไปหาซื้อกันได้นะ ดีมาก อันนี้อะไรอ่ะ ถามใครซื้อมาเองก็ถามใครวะนะ มาแกะกันเลย โอ้โห สนุกมากเลยนะคะ ได้แกะอะไรแบบนี้ แกะไปก็ต้องดูเงินตัวเองด้วยนะ กระเป๋าคู่นะคะ เป็นเซ็ตกระเป๋านะคะ มันไม่ได้ขายเป็นเซ็ตหรอกนะจริงไป อย่างสุดท้ายของเราในวันนี้ เฮ้ยหมดหรือยังเนี่ยทำไมฉันดูแล้วเพลงน้อย หมดแล้วนะ เข้าเพลงอะไรวะนี่ต่อไปนะคะ เจนอันนี้ก็จะเป็นอย่างที่เราแบบ เฮ้ยนี่คือแบบดีใจมากเลย สั่งมา2แบบด้วยกัน นี่เป็นอะไรที่แบบ คือมันดีมาก เป็นปากกานะคะ ปากกาน้ำเงินแล้วก็เป็นไฮไลท์นะคะ นักเรียนก็ต้องมีไฮไลท์นะคะ ใครที่แบบเป็นคนชอบสะสมปากกา น่ารักน่ารักนะคะ ก็นี่เลย ห่วงผมว่าห่วงกล่อง แสดง นี่ก็จะเป็นไฮไลท์นะคะ สองหัวนะคะก็คือหัวบนและหัวล่างนะคะ สีแบบ พาสเทลมาก มาเช็ดของต่างๆนะคะก็คือแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ช่วงโควิดระบาดนะคะเราก็ใกล้จะเปิดเทอมนะคะก็ต้อง ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวจะมาเช็ด อุปกรณ์ของเรานะคะวันนี้ เรามาจัดกระเป๋ากันเลยวันนี้เรากระเป๋ามาด้วยทุกคนนี่กระเป๋า แฟ้มที่ เราเอาทุกอย่างออก ฉันลืมไปนะคะว่าหลังแฟ้มนี้มันมีรูปใครบางคน อันนี้ก็เปิดแล้วนะคะทุกคนใครอยากเห็นหลังของแฟ้มเราก็มาดูนี้นะคะ ว้าว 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 โอ้ my god กระจุยกระจาย ต่อไปนะคะเราก็จะมา จัดปากกากันเลยนะคะเพื่อนนะนี่เราได้กระเป๋ามาใหม่นะนี่คือกระเป๋าใบเก่าที่เรามี เน่าโทรมแล้วแต่ก่อนก็ใหม่เอี่ยมแต่ตอนนี้ก็เน่าโทรมไม่เคยซักเลยแต่เรามาจัดกระเป๋ากันเลยนะคะเพื่อนอย่างแรกนี้ ภูมิใจนำเสนอ กระเป๋า สุดคิ้วของเรา ตั๋วเครื่องบินเที่ยวแอฟริกา เราจะไปทำไมคะแอฟริกาไปไม่ได้หรอกไปทำไม ถามก่อนไปทำไม จะบอกอะไรให้รู้ไหม ฉันให้แม่ฉันไปซื้อสีให้นะคะแล้วนี่คือแม่ฉันซื้อมาให้นะคะ กัดตรงนี้นะคะ เดิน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 
แดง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 
จะไปทำอะไรคะเนี่ยโอ้โหใช้เสร็จก็เป็นจิตรกรพอดีเลยนะคะ เป็นสีสองชั้นเป็นสีสองชั้นไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะเราไม่ต้องการบ้านสองชั้น สองชั้น จริงเราใช้แค่ชั้นนี้นะคะก็คือแบบสีแดงที่เราจะใช้นะคะ แล้วนี่คือกระเป๋าที่เราจะเอามาใส่สีนะคะแต่นี่คือสีที่เราจะใส่กระเป๋า <laughs> โอ้จะไปโรงเรียนยังไงนะคะทุกคน เรามาจัดกระเป๋ากันต่อ เราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันนะคะทุกคนเราก็ใช้ไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะวันหายวันละแท่งก็ไม่เป็นไร ปากกามาใหม่แล้ว นี่เดี๋ยวเราจะมา แบ่งใช้กันนะคะ หอมติดมือ น้ำกำเดาไหล น้ำกำเดา ฉันพูดอะไรของฉัน มันมีปากกาที่แม่ซื้อมาให้ด้วยนะคะแต่ว่ามันอยู่ในตู้ข้างหลัง ทำไมฉันชอบมาดมเนี่ยเสพติด นี่ ปากกา original เราจะมาเลือกสีกันเลยนะเอาสีนี้สีนี้ เอาไปทุกสีเลยดีไหม ในนี้มีทั้งหมด10แท่งนะคะ จะได้ เอาไปแค่นี้ใช่ไหมไม่ได้ แล้วก็จะมีดินสอใส่เข้าไปเอาเลยค่ะแล้วก็จะมีปากกาแดงปากกาสองแผ่นปากกาอย่างบุ้งบดไม่ใส่ อันนี้ ก็คืออะไรแล้วมันอยู่ในกระเป๋าฉันเนี่ย ไม้บรรทัดนะคะที่จริงเราสั่งมาอยู่นะคะแต่อันนี้ใช้ไปก่อน เพราะว่ามันยังไม่ถึงไงล่ะมองอะไรแล้วไม่ต้องสงสัย แล้วทำไมฉันไม่เอาใส่อันนี้ไปอ่ะ ต่อไปก็จะมีอันนี้อีกนะคะเป็นปากกาเอาไว้ตกแต่ง มันก็นานมากแล้วนะคะที่เราไม่ได้จับไม่ได้หยิบมัน เสร็จแล้วเราจะดูสิแจ๊ะ แตน เราก็ได้แล้วนะคะนี่ก็คือกระเป๋าของเราเดี๋ยวเราจะมาใส่พวงกุญแจให้มันกันเลย พวงกุญแจที่เราสั่งมานะคะมี2สี ใส่สีฟ้าให้มันดีกว่านะคะทุกคน กันมาดูมาดูมาดู ทุกคนเราขอเปลี่ยนบรรยากาศการถ่ายนะคะ ในครัว เมื่อปีก่อนนะคะที่เราถ่ายอยู่ในครัวใช่ไหม ทุกอย่างที่เราใส่กระเป๋าก็ต้องเป็นหมี จริงๆอีหมีอีหมีอีหมี นี่ จากนั้นเราก็เอามาห้อยกันเลย เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะคะของเรานะคะ อย่างต่อไปที่เราจะเอาไปโรงเรียนด้วย น้ำหอมเฮ้ยมันแม่นแต กเลยสิ ใครวะเนี่ย ใครวะก็ นี่ทำให้ความสะอาดมันนานนะทำความสะอาด มันต้องมีฝุ่นเยอะต้องทำความสะอาด แต่ก็ว่าบางทีก็ไม่ค่อยได้ใช้มัน นี่ อันก็จะเป็นสายแล้วนะคะ อะไรคะอะไรฉันจัดกระเป๋าไปโรงเรียนอยู่ เดี๋ยวนะคะเราจะเปิดเผยข้อมูลให้คนอื่นรู้มันมาใส่ไปเลย ชุบ นะคะนักเรียนเดินผ่านตู้ สแกนติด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 โอ้ปัญญาอ่อน เมื่อก่อนก็แบบยีด้ามากเลยนะคะคือแบบได้มาใหม่ๆก็คือใส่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 จนทุกวันนี้คือแบบ ติด แบบนั้นเลยทุกคนนะคะแบบนั้นจริงๆ โอเค นี่ก็จะเป็น สายคล้องแมสนะคะอันนี้ก็เอาไว้คล้องนะคะ แต่มาห้อยมาเลยนะคะทุกคน นี่ เราห้อยตรงไหนนะประจำตรงนี้ ตรงนี้ แมสสำรองนะคะเดี๋ยวเราจะมีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเผื่อลืมโดนไล่ออกจากโรงเรียน นั่นแหละโรงเรียนเราชอบทำแบบนั้นนะ หรือก็ ขอโทษด้วยนะแต่ก่อนนะไม่ได้ตั้งใจจะพูดอะไรแบบนี้ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยอันนี้ยังไม่ทำความสะอาดหมดแล้ว เอ้ยยังไม่หมดนะคะเราจะมาเก็บทุกสิ่งทุกอย่างใส่กระเป๋าเลยนะคะ อย่างที่เราขายไม่ได้นะคะก็จะเป็นแฟ้ม ใส่เข้าไปขายก็จะเป็นนี่เลย อันนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนทุกคนขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคนบอกเลยว่าใครมาเปิดซิปนี้ ฉันฆ่าตายหมด เพราะว่าทุกคนที่เปิดแล้วมันปิดไม่ได้กันแล้วโคตรหัวร้อนเลยทุกคน เป็นแน่อะไรเนี่ยขายของ ไม่ได้นะ ไม่ปิดเลย ของแตกก็เลยแตกต่อไปดูช่องหน้าที่ตามเรียนนี้ ต่อไปก็เหยียบ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าไปจัดกระเป๋ากันวันนี้เลยก็ได้นะถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์ลงด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย